น้องณิรินโตแล้วสวยเวอร์ แม่หนิงอวยพรสุดซึ้งทัดหัวใจ โตแล้วสวยมาก ถูกเลี้ยงมาดีจริง เผลอแป๊บเดียวน้องณิรินลูกสาวคนเดียวของหนิงปณิตาและจินจริน ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว และวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สาวน้อยก็อายุครบ สิบสอง ปีเต็มตัว ด้านแม่หนิงก็ได้ตั้งใจเขียนข้อความอวยพรถึงลูกคนนี้ว่า ลูกรักของแม่ สิบสอง ขวบแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคือทุกวันนี้ แม่มีณิรินเป็นเพื่อน ณิรินชอบบอกว่าแม่ไม่ค่อยชมหนูมีแต่บ่นบ่น ณิรินรู้ไหมสำหรับแม่ แม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆ ในวันนี้หนูพร้อมที่จะรับฟัง และพยายามแก้ไขและขอโทษ เวลาที่ทำอะไรแบบไม่ควร หนูเก่งและสตรองมากๆ มากกว่าแม่อีก แม่ขอให้หนูมีความสุขยิ้มเยอะๆ และประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะ แม่จะพยายามเป็นเพื่อน วัย สิบสอง ขวบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กับหนูนะคะ จะยืนข้างๆ แต่ไม่เข้าข้างนะ คอย support และแก้ไขให้กับหนูทุกเรื่อง สุดที่รัก รักหนูที่สุดในโลก